ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kickstart สี่ร้อย ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Vintage Bike Thailand ครั้งที่ สิบหก นะครับ ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ วันนี้นี่นะครับบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้นะครับ วันนี้พิเศษหน่อยนะครับ ทีม SR โชคชัยเราได้เอารถขึ้นมาจอดโชว์ในงานด้วยนะประมาณสักเอ่อสามสิบได้นะครับคร่าวๆนี่นะครับ ยาวไปถึงนู่นเลย SR โชคชัยนะครับ ที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวบรรยากาศในงานเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนให้แดดร่มๆสักหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูบรรยากาศในงานแล้วกัน โอเค พร้อมแล้วไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่ งานวินเทจนะ เราเพิ่งถึงสักหกโมงเช้าเลยทริปนี้ ช้าหน่อย ปีแล้วเราถึงประมาณตีสามนี่มาถึงก็ จองที่กลางเต็นท์ก่อนนะครับ เดี๋ยวพักผ่อนก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ที่เดิมฮะหน้าลำวงครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a
บรรยากาศหน้า เวทีลำวงนะฮะ ตอนนี้ก็ เนืองแน่นไปด้วยสมาชิกที่เข้ามาจับจองพื้นที่นะฮะ ฝั่งเราก็ ย้ายหนีแดดแม่งมาเรื่อยๆนะฮะ นั่งตั้งแต่นั่งตั้งแต่อยู่ตรงนู้น ตอนนี้เราก็ขยับวนมาทางนี้ น่าจะนั่งเป็นวงกลมพอดี
อากาศดีแล้ว
สดชื่น สดชื่นไหมโจ้
สดชื่นมันตื่นมาใหม่ครับบอกตรง
ดู ภาพบรรยากาศนะครับนะครับ ว่ามีรถรุ่นไหนบ้างนะครับ
ใช่วันนี้นะครับ
และมีเจ้าของที่ยืนอยู่รถนะครับ เราก็จะสัมภาษณ์ นะครับ เจ้าของเขานะครับทำไมจึงชอบรถรุ่นนี้และมีความ
นะเพราะว่าปีที่แล้วเรามาเราก็จะเจอเอ่อรถ
เป็นอะไรยังไงนะครับผม ใช่
น่าจะแบรนด์นี้นะเขาจอดโชว์อยู่ตรงนี้ทุกปี
ใช่ทุก
เฟรมไม่ได้สร้างเราสร้างแต่ body ครอบเปลือกไง
ไม่ไม่ถ่ายอ่ะ
body
body เปลือก
อ๋อ มันไม่
นู่นเลยอะเจ้าของนู่นเลยฮะ
ขอโทษนะครับ
ครับ มันไม่ใช่ body เดิมของมันใช่ไหมพี่
body เดิมครับ body เดิมแต่ว่าเราใช้ body สร้างสร้างขึ้นขึ้นมา
เอาแค่หัว
อ๋อ
ใช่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 นี่คือ
กระถางอะ
ครับ
ปลาวาฬนั่นแหละแต่เรามา
อ๋
ครับ
ใช้แปลงมาสร้าง
อเราสร้างชิ้นนี้ขึ้นมาใหม่
ใช้จะใช้ตูดของไอ้หัวก็ใช้ใช้หัวมันเอามาเอามาซี่นึงมาซี่นึงแล้วมาตีตีตีให้มันเป็นแบบทรง
อ่า ครับ ครับผม คือคือเดิมๆมันไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่เป็น
เดิมมันก็
ก็แบบนู่นไงแบบพวก
นู่น
คือ
ที่ตรง
แบบนู้นอ่ะ
แบบนี้
เมื่อกี้อะตรงเมื่อกี้ใช่
อ๋อ
อ๋ ผมเรียกว่าสร้างขึ้นมาเพื่อให้มัน
ใช่ที่อเมริกามันมีค่ายอะไรเน็ตมันก็ทำแต่มาใช้พวกฮาร์เลย์
ครับผม
ฮาร์เลย์ไงเราไม่ชอบฮาร์เลย์ไงเราเราชอบประวาน
อ่าฮะ
อันนี้มันจะที่หัวมัน
ไงเราก็เลย
มัน
ยาวตรง
อืม
ใช่ใช่ใช่
ครับ
หัวเนี่ยเป็นเรามีจุดยืนแล้วก็ต้องหาสไตล์ที่เราชอบ
นี่นะ
บ่งบอกถึงสไตล์ของตัวเอง
แค่กี่กี่เอาแล้วเราชอบแล้ว
เนาะเห็นว่าเพื่อนแล้วอ่ะ
ครับ
เนี่ยก็คือจบแล้ว
เรามาดูในคันนี้แบบเออคันนี้แบบใช่ว่ะเฮ้ยมันเออต้องต้องเข้ามาดูต้องเข้ามาดู
เออจบแล้วก็เท่มากใคร ใครเห็นนะบอกว่าสะดุดตามากๆนะครับสวยมากนะครับคันนี้
โอเค
นะครับขอบคุณ
จบแล้ว
<laughs> ขอบคุณพี่มากนะครับชื่ออะไรนะครับพี่
ขอบคุณพี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
พี่บ๊อบพี่บ๊อบซิกเดย์ครับ
พี่บ๊อบซิกเดย์ครับขอบคุณมากเดี๋ยวเราไปดูโซนรถที่จอดรถของเราก่อนดีกว่า
อ่า อ่า
นะครับไปดูว่า เอส อาร์ เนี่ย มีเยอะแค่ไหน
อ่า
นะ ผมบอกได้เลย
อันนี้
เอสอาร์ มาทุกปีถือว่าแบบ
อันนี้เวทียี่สิบสี่นะพี่อันนะ
อันนี้นะ
อ่ายี่สิบสี่ ฮะ
เวทีแบบแนวเลกเก้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าแนวเลกเก้นะครับเดี๋ยววันนี้คืนนี้อาจจะมาเก็บภาพให้ดูนะแต่ว่าช่วงกลางคืนเนี่ยอาจจะไม่ได้
อ่าฮะ ครับ
บันทึกเสียงหรือว่าอะไรเพราะว่ามันมืดด้วยนะครับมันมืด
ใช่ใครที่ชื่นใช่ใครที่ชื่นชอบแนวแบบ
อ่าโยกโยกอ่า
โยกโยกเบาๆนะ มาเวทีนี้แต่เรานู่นโอ้โหโซน
มาที่เวทีนี้ได้นะครับอ่า นะครับ นี่พี่ๆสตาฟนะครับเขาก็มาคอย
มีสตาฟคอยดูแลรถนะครับ
ดูรถนะดูแลรถให้พวกเรานะครับ
ผมมีรถหลายรุ่นเลย นะครับนี่เป็นของรถญี่ปุ่นนะเป็น
นะอ่ะนี่
เป็นเอส
เจแปน
อาร์ สี่ร้อย นะครับผม
Japan Zone นะครับ
เจแปนโซน นะครับเป็นรถที่พวกเราก็มาจอดไว้โซนนี้ด้วยเหมือนกัน
ยามาฮ่า ใช่แต่ว่าวันนี้เราเราพิเศษหน่อยนะครับ
เราไปจอดที่ไหน
เราไปจอดโชว์อยู่ข้างบน
เอ้ยข้างบนด้วยเป็นไง
นี่นะฮะเอารถขึ้นไปโชว์กันสักหน่อยนะครับเพราะว่า
อ่าฮะ เดี๋ยวเรามาดู
มากันหลายคันนะครับทีมเออาร์โชคชัย
ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูรถสวยๆกันดีกว่านะครับ
อ่ะ นะครับ
แนว เท่ๆนะนี่เป็น เอส อาร์ นะครับ
นะ
นี่ก็เป็นปีใหม่ล่าสุดเลยนะ
ใช่ใช่ปีใหม่ล่าสุด
เอสอาร์
นะครับ
อันนี้ก็เป็นแนวแบบทรง custom นะ บอก
custom custom
บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของตัวเองนะการแต่งรถนะครับผม มีเวสป้า
ตอนแต่ตอนที่เรามานี่แบบเรามาจอดแถวแรกเลยนะ
ยังไม่มี
เออ
มา
ไม่มีรถใครแบบมานั่นเลย
เนี่ยเวลาก็สี่โมงเย็นนะครับ รถเต็มแล้ว
เออตอนนี้รถเต็มแล้ว
รถเต็มแล้วก็มีหลายรุ่นนะครับที่มาร่วมงานนะ Vintage Bike Thailand นะครับที่ถือว่าเป็นจัดรวมรถคลาสสิกที่ถือว่าใหญ่เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับผม
งานระดับประเทศนะครับใครขี่มอเตอร์ไซค์ใครขี่รถคลาสสิกไม่มาผมบอกเลยว่าคุณต้องเสียใจใช่
ใช่ พลาดคุณพลาดแน่นอน
นะครับ
คุณชอบมอเตอร์ไซค์คุณชอบเลยรถคลาสสิก
อ่า
คุณชอบขี่มอเตอร์ไซค์นะยิ่งมาเจอเพื่อนๆนะ
โอ้โห
ที่แบบโอ้โหเยอะมาก
ดูรถเพื่อนๆดูเอาดูเอานะครับ
ดูดิครับรถ <laughs> สวยงามมากนะครับผม
มันเยอะมากนะฮะแล้วมีแบบที่เพิ่งทยอยมาก็มีนะเห็นไหมนะครับกำลังเดินทางเข้ามา
ใช่ใช่ทยอยมาก็มี นะครับผม
เอา ผมว่าที่จอดไม่พออ่ะเอาเถอะ
ไม่ไม่จอแน่นอน
นะครับที่จอดไม่พอแน่เลยนะครับ
นะ สวยกำลังถ่ายรูปกันก็มี
อืม
นะครับผม
ลานโล่งๆพวกนี้เขาก็จะ กางเต็นท์เนาะกางเต็นท์ฟรี
ใช่ไหม อ่าฮะ
นะครับเปิดกางเต็นท์ฟรีให้ใครที่เข้ามาเที่ยวงานมาอะไรก็มีเต็นท์มีอะไรก็สามารถเอามากางได้นะครับเขาไม่ได้เสียตังค์ห้องน้องห้องน้ำเขาก็มีบริการ
ใช่ มากางเต็นท์ตีนะครับ มีบริการทุกอย่าง
ใช
นะมีเวทีบอกได้เลยว่ายิ่งใหญ่มากสามเวทีนะครับ
่ ใช่
โอ้อันนี้ก็มีรถยนต์คลาสสิก
แบบนี้เขาเรียกอะไรอะ
อันนี้เป็นรถคาร์เรียกว่าอะไรเลโท
เรโทรไหมอะ เรโทรเนอะ
คลาสสิกนะ
น่าจะเป็นเรโทรนะฮะเดี๋ยวเรา
โอ้โห
เดี๋ยวเรา move จากเอ่อนี่นะครับ
มอไซค์
ฝั่งนี้เออ move จากมอเตอร์ไซค์นะครับเดี๋ยวเราขยับไปฝั่งนี้นะครับจะเป็นโซนเรโทรนะครับ
นะครับ ใช่
มาเดี๋ยวเราพา ไปชมสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ
สวยจริง
ก่อนจะ move ขึ้นไปที่เอ่อ ลานจอดโชว์ด้านบนเนาะ
ๆครับผม
ครับนี่
อันนี้คือเป็น
อ๋อมามาด้า
มาด้านะครับผม มาด้า
มาด้าแฟมิลี่
ใช่สวยแล้วนะ
อืม
ตัวนี้สินค้านะมาขายในงานด้วยนะครับเป็นอะไหล่รถยนต์นะ
อะไรรถยนต์เออ ของเก่าของเก่า
ของเก่า
part รถยนต์นะครับหายากอะไรพวกนี้เนาะ
อ่า เยอะเยอะเยอะเลย
โอ้น่าจะเยอะ
สำหรับใครที่แบบ มีรถที่ตัวเอง อยากได้อะไรก็ลองมาดูนะครับ
เออ ที่โซนเรโทรนะครับ
อืมฮึ เก่ามากนะครับ
อืมเก่า
เก่ามากนะรถคลาสสิก
บางชิ้นแบบหายากๆนี้ราคาแม่งค่อนข้างสูงนะพี่อ่าน
<laughs> ใช่
เออในกลุ่มในอะไรเงี้ย
มันต้องมีราคาที่แบบ
เออใช่
เออ
มีมูลค่ากับกับความหายากของมันนี่แหละ
ครับผม
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better.
มาครับเดี๋ยวเราพา move ไปดู โซนด้านบนมากดีกว่านะครับว่าวันนี้มีรถอะไรมามาโชว์นะครับมา ให้เราดูมั่งนะครับที่ลานจอดโชว์ ด้านบนนะครับ นะครับอย่างที่เห็นนี่ก็เขาจะมีแบบเครื่องจักรโบราณนะครับ
พาเด็กน้อยมาเล่นของเล่น
ครับแหมอย่างโซนนี้ก็
โอเครถสวยๆเยอะมากเลยนะครับ
ป้ายนะครับป้ายใหญ่แบบนี้เขาจะมีทุกปีนะครับเขาจะมีทุกปีให้เรามาถ่ายรูปนะครับมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
ดู
นะครับ โอ้โหปีนี้มีของเล่นให้เด็กๆด้วยนะ
<laughs>
สุดยอด
ยอดครับ
ก่อนอื่นต้องสวัสดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง เอส อาร์ หรือว่าชาววินเทจทุกท่านนะครับ ที่ได้ให้ความสนใจในในการร่วมงานวินเทจครั้งที่ สิบหก ครั้งนี้นะครับผม แล้วก็พี่ๆทุกท่านด้วย เพราะว่า วันนี้อาจจะแบบสุดยอดของความที่อัดอั้นไม่ได้เที่ยวกันมาหลายปี
นาน
อย่างที่ทุกคนรู้เนาะก็
ครับ
ปีนี้ก็อยากให้สนุกนะครับแต่ว่าก็จะมีแบบรั้วรอบขอบชิดนิดนึงเผื่อที่จะแบบว่ามีพื้นที่ให้พวกเราได้เที่ยวได้เล่นได้มันกันนิดนึงครับผมสำหรับปีนี้นะครับปีหน้าก็เช่นเคยครับยัง
เคยเจอกันเหมือนเดิม
พี่น้องเอส อาร์ ยังเหมือนเดิมแต่ว่ามีโปรเจกต์นะครับของนาแตวอ่าอันนี้ผมเป็นตัวแทนของนาแตวก็คือเดี๋ยวจะมีแจ้งทาง Facebook ของผม
ครับ
ก็คือเปิดปฐมฤกษ์ที่ลีลำพูนเป็น meeting เอส อาร์ ครับผมทั้งหมดเลยก็คือขอบคุณพี่น้อง เอส อาร์ เพราะว่า เอส อาร์ ร่วมกับวินเทจมาตั้งแต่ปีแรกๆนะก็เลยจะจัดคอนเสิร์ตให้กับ เอส อาร์ เพื่อเป็นของขวัญสักหนึ่งครั้งครับผม
วันไหนอะไรยังไงได้ระบุหรือยังครับหรือว่าจะ
คร่าว
อ่าที่ระบุคร่าวๆอาจจะเป็นช่วงปลายปลายกุมภาครับผมปลายปลายกุมภาช่วงเริ่มหนาวถึงหนาวจัดที่ลำพูนนะครับช่วงนั้นก็มีทั้งหมอกคือเป็นพื้นที่ปิดของเราเอง
ต้องแจ้งอีกทีหนึ่ง ครับ
คือดิ้นมัน
อ่าฮะ
กระโดดได้ตามสบายเพราะว่ามีทั้งเอนดูโรที่เป็นสาย เอส อาร์ ให้ไปกระโดดที่นั่นด้วยนะครับผม
ถือว่าจัดขอบคุณกลุ่ม เอส อาร์
ใช่
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลยครับผมสำหรับปีนี้
ๆที่ยังรักกันแล้วก็เหนียวแน่นกันอยู่ตั้งแต่วิน่เทจจัดแรก
ใช ตั้งแต่รุ่นแรกๆก็ว่าได้ที่สนับสนุนนาแตวมาหรือว่าวินเทจมาตลอดนะครับผมต้องขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ยังไงฝากงานวินเทจแล้วก็กิจกรรมดีๆของนาแตวเกี่ยวกับ
อ่า
ห้องสมุดนะครับที่อยู่บนดอยตอนนี้ก็เงินทั้งหมดที่ จะทำเสื้อ เอส อาร์ for Vintage นะครับก็ได้จัดทำห้องน้ำสี่สิบห้องที่เราโปรโมทเสื้อไปนะครับวันนี้ก็เห็นเป็นรูปธรรมใน Facebook ของนาแตวนะครับไกรสอนเสวกสมบูรณ์สามารถเข้าไปติดตามได้ครับ
เดี๋ยวเราได้เจอกันเนาะครับเนาะ
ได้ได้ครับผม
ๆก็คือถ้าเราถ้าเราจัดงานที่นู่นเราก็ห้องน้ำนี่ก็ support ใช้ได้เลยเหรอครับ
ตอนนี้ห้องน้ำ support ใช้ได้หมดแล้วแล้วก็ที่กางเต็นท์เนี่ยมันจะเป็นโซนเป็นส่วนเลยครับผม
ครับผม
แล้วต้องบอกก่อนว่ามันแน่นอนมีทั้งลานดินให้กระโดด
อ่าฮะ
ลานสนามฟุตบอลให้ดิ้นอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจัดได้เต็มที่เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวเสียงดังได้ตามสบายครับผม
คือมีแต่กิจกรรมเยอะแยะมากมาย
ใช่ในนั้น
ถือว่าน่าสนุกนะเราฟังนะ
ใช่ แล้วก็ได้บุญด้วยเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทำมาเรารู้ดีอยู่แล้วเนาะว่าจุดประสงค์ที่เราเอาไปทำคืออะไร
เออไปสร้างประโยชน์เพื่อ
ณวันนั้น ก็จะมีมอบทุนให้ด้วย
คนจริงๆ
นั่นแหละครับผม
แป๊บนึงครับอ๋อพอพี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยนะครับผม เห็นเดินไปสองคนเมื่อกี้
ไหนอะ
ไปทางไหนแล้ว ไม่ทันแล้ว เพื่ออะไร
เราย้ายมาดูโซนเครื่องยนต์นะครับ ที่เขามาโชว์ในงาน Vintage Bike นะครับ
ขอเสียงทุกคน เฮ้ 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 เฮ้
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เราก็ เตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปบน สันเขื่อนสักหน่อยนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ เต็มคาราเบลอะบอกเลยนะครับ อย่างเยอะนะครับ ใช้เวลาจัดรถก็หมดไปชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ เพราะรถเยอะมาก
สวยงาม
นะครับ เต็มคาราเบลไหมครับเมื่อคืน
สองทุ่ม
สองทุ่ม อ่ะเป็นไงสวยงามนะครับ เดี๋ยวจัดรถให้สวยก่อนนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปแล้วก็ จะไปลงในเพจให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ ขากลับก็ได้ขี่แล้วใช่ไหม
ได้ขี่แล้วครับ
ได้ขี่แล้วนะ โอ้โหย้ายเวหน่อยฮะแม่งแดดแม่งส่องตานะครับ เดี๋ยวจบนี่ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ไม่มีภารกิจอะไรกันแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ปลอดภัยจากการเดินทางทุกคนเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าแล้วกันนะครับ กับ Kickstart สี่ร้อย วันนี้ นะครับลาไปก่อนกับบรรยากาศบน สันเขื่อนแล้วกันนะครับ เจอพี่ตีด้วยนะพี่ตี
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับเลยป่ะครับวันนี้
กลับเลยครับ
กลับเลย
พรุ่งนี้ไปเปิดร้านอยู่ครับ
ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะ
ได้ครับ
โอเค ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับเดินทางปลอดภัย
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up.